ความมีขึ้นแห่งภพในยะที่หนึ่งข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวอยู่ว่าภพภพดังนี้ภพย่อมมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรพระเจ้าค่าอานนท์ถ้ากรรมมีการ,รมธาตุเป็นวิบากจากไม่ได้มีแล้วไซ การมาพบจะพึงปรากฏได้แลหรือหาไม่ได้พระเจ้าค่าอานน์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางสำหรับหล่อเลี้ยงเชื้อง,งอกของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้น มีตันหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยาธาตุชั้นสามกรรมาธาตุการบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนท้าการรมมีรูปประธาตุเป็นวิบากจากไม่ได้มีแล้วไซรูปประพบจะพึงปรากฏได้แลหรือหาไม่ได้พระเจ้าค่า อานนนด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นมเมล็ดพืชตัณหาเป็นยางของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นกลางรูปธปาตุการบังเกิดขึ้นในภพใหม่ต่อไปย่อมมีได้ ด้วยอาการอย่างนี้อานน์ถ้ากรรมมีอรูปธาตุเป็นวิบากจากไม่ได้มีแล้วซ้ายอรูปปพบจะพึงปรากฏได้แลหรือหาไม่ได้พระเจ้าค่าอานนท์ด้วยเหตุนี้แหละกรรมจึงเป็นเนื้อนาวิญญาณเป็นเมล็ดพืช ตันหาเป็นอย่างของพืชวิญญาณของสัตว์ทั้งหลายมีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตันหาเป็นเครื่องผูกตั้งอยู่แล้วด้วยธาตุชั้นประนีตอรูปธาตุการบังเกิดขึ้นในพบใหม่ต่อไปย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้อานนภพบย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้แล